นี่ Amazing Dinosaur เขาค้อนะครับ โอ้ตัวใหญ่มาก อันนี้ signature เลย ตัวใหญ่มาก ไปเดี๋ยวมาเที่ยวไดโนเสาร์เขาค้อนะครับ มีมนุษย์หินด้วย นี่ Amazing Dinosaur เขาค้อนะครับ
ปิดตาไว้ก่อน
ไปข้างใน
พี่ทีมเข้าพี่ทีมเข้าบ้านผีสิงอ๋อ
นี่อันนี้มีภาพวาด ไป
ไปเลยไป
วิ่งไปเลย
มานี่ตามแม่มา
มันเขาวงกตเลย
ไปเตะเอง
โห ฮะ
เออเห็นไหม
เออเป็นหุ่นกลัวทำไม ไปในตาไม่ต้องกลัว
มันเก่งแม่ไม่กลัวหรอก เตะมันเลยมันมาก็เตะมันเลย ของปลอมลูกไม่เป็นไรหรอก
นี่ โอ้ นี่ โอ้ขยับได้ด้วย โอ้ นี่ด้วย นี่นะ ตัวนี้ไข่ อันนี้เพิ่งออกจากไข่มา
บอกปิดไว้บอก
อืมดูเลยตัดเลยตัดกลัว
อ่ะปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้เอาปิดไว้ อ่ะแม่กอดแม่ไว้แม่
อ่าโอ้โห น้องในตัดกลัวไดโนเสาร์อ่ะ ในตัดกลัวไดโนเสาร์
มาทางนี้ค่ะมาทางนี้
โอ้ นี่ โอ้โห ร้องเสียงดังจังเลย <laughs> ไป อืม โอ้อันนี้ตัวใหญ่แต่เสียงไม่ดัง ในตัดไปนู่นแล้วในตัดกลัว <laughs> ในตัดไปรออยู่ที่พักแล้ว ดูใกล้ๆเลย อันนี้ชื่ออะไร นี่ชื่ออะไร เซ็กชวนโนซอรัส ไป ดูตัวต่อไป โอ้ตัวนี้ โอ้ปากกว้างมาก นี่เดี๋ยวมันจะมีตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่มาก อันนี้มีเขาด้วย โอ้ลืมตาด้วยเนี่ยดูตาดูตาลืมตาได้ด้วยนะ อ่าดูกันต่อ โอ้อันนี้โดนขัง โอ้อันนี้โดนขังดู โอ้ใส่กุญแจด้วย โอ้อันนี้โดนขังมีไข่ด้วย อืม ตัวเล็กตัวเล็กไดโนเสาร์ตัวเล็ก อ่าโอ้อันนี้ก็ตัวเล็กเหมือนกัน ชิตาโคซอรัส อืม โอ้นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้โอ้มี มีกังหันลมด้วย <laughs> ป้า นี่เดี๋ยวเราไปดูตัวใหญ่ ตัวใหญ่ใหญ่มาก นี่โอ้โหตัวใหญ่มากโอ้มีพ่นน้ำด้วยไอ้ตัวเล็กพ่นน้ำ ตัวเล็กพ่นน้ำ นี่ตัวเล็กพ่นน้ำ อืม ก็มีตัวนี้ด้วย อันนี้ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ นี่ โอ้ โหตัวใหญ่มาก โอ้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ยาวปากยาวมาก ปากยาวมากเลย ยาวมากเลย อืม อ๋อ โอ้เรามีตัวนี้อันนี้อยู่ในไข่อีกแล้ว ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเพิ่งออกจากไข่ นี่นี่ตัวใหญ่ ดูดูดิตัวยาว น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว นี่อันนี้ชื่ออันนี้มันจะมีป้ายชื่อบอกทุกตัวเลยนะ นี่อันนี้หุ่น หุ่นมนุษย์หิน มนุษย์หิน โหตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราเดินไปดู โอ้อันนี้ไดโนเสาร์หลากสี โอ้โหเยอะมาก ไดโนเสาร์หลากสี นี่จะพาเดินดูนะ ไดโนเสาร์หลากสี อืม โหเยอะมากเลย เยอะมากเลย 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 วันนี้เหมือนจระเข้ <laughs> เหมือนจระเข้เลยตัวนี้ ตัวนี้ โอ้นี่ โอ้อันนี้กินอะไรไม่รู้นะ โอ้โหหลากสีมาก โอเคเดี๋ยวไปดูในตัดกัน ครับจุดพักผ่อน อ่าเดี๋ยวไปดูเลยในตัดทำอะไรอยู่เนาะ ตัดทำอะไรอยู่เนาะ นี่ในตัดอยู่นี่ ในตัดทำอะไรครับ ตัดทำอะไรอะลูก
ดูลูกบอล
ดูลูกบอลกดลูกบอลยัง
ก็ดูไม่อ่ะ
กินก่อนกินติมก่อนกินติม
ยังเหรอกินก่อนเหรอไหนไหนตัดกินไอติมเหรอนี่
หยดเขียนอยู่
ไหนมีเหรียญด้วย
มีเหรียญด้วย
อ่าใช่ ตัดตัดกลัวไดโนเสาร์เหรอ กลัวไดโนเสาร์ทำไมอ่ะไดโนเสาร์ทำอะไรตัด
ไม่ได้ทำอะไร
ฮะไดโนเสาร์ทำอะไรตัดกลัวเฉย
กลัวเฉย
โอ้ ไหนนะกินไอติมนี้กินติมนี้ กินติมกินติมก่อน
กลัวไดโนเสาร์ได้อะ
โอ้โห อร่อยเลยอร่อยไหม โอเคเดี๋ยวพักก่อน <laughs> กินติมก่อน ครับ ไปไปกันต่อเร็ว
ๆไว้
โอ้ มีโคมไฟ
หลับตาไว้สิ
โคมไฟญี่ปุ่น เด็กน้อยกลัวไดโนเสาร์ โอ้โหเด็กน้อยกลัวไดโนเสาร์ดิ้นเดวเดว ว่าตัวนี้ไม่เห็นมีเสียงเลย มีปีกคอด้วย โอ้อันนี้ตัวใหญ่ โอ้นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่เห็นมีเสียงเลย ตัวใหญ่ไม่เห็นมีเสียงอ๋อมีเสียงแล้ว เสียงแล้ว อ้าปาก อ้าปาก ไปดูตัวต่อไปกัน อันนี้ตัวเล็ก อันโลสลัด โอ้โหนี่สีสวยจังเลยสีสวยมากเลย โอ้ โหอันนี้สีเงินอะ ใช้อะไรทำ โอ้ใช้เหล็กทำใช้เฟืองมีเฟืองมีเหล็กมีเพลา นี่อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ signature เลยตัวใหญ่มาก นี่เลย โอ้ ดูดิมีมนุษย์หิน คอยดูเต็มไปหมดเลย นี่ตัวใหญ่ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน มันจะมีข้างในที่เป็นมืด นะไม่แน่ใจว่าจะถ่ายเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวพาเข้าไปดู ไป
ข้างในมันดังมาก
อ่ะ
เราไปส่ง
นี่เดี๋ยวพาเข้าไปข้างใน ไปแบบเร่งด่วนเลยนะ ในตัดกลัว น้องในตัดกลัว น้องในตัดกลัว โอ้นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่ โอ้ โหสวยไหมสวยงามมาก โอ้โหนี่มีเรือนแสงอ่ะ เรือนแสงไดโนเสาร์เรือนแสง นี่ ไดโนเสาร์เรือนแสง ฝั่งนี้เป็นไดโนเสาร์ ฝั่งนี้เป็น สุริยะจักรวาล ดาวเนาะเป็นดาวต่างๆดาวเคราะห์ต่างๆนะ นี่สองข้างทางโอ้โหสวยงามมาก สวยงามมากครับ ไป ถึงทางออกแล้ว นี่ โอเค ออกไปกัน ปึ๊บนี่โอ้โห
ออกแล้วค่ะ ไม่กลัว
กลัว อ้าวไม่กลัวแล้วเหรอ
เอาไหน
ไหนเอา
ระบายสีไหนแล้วลูก
ตอนแรกยังกลัวอยู่เลยออกมาซื้อของอยู่แล้ว ฮะ
ไหนระบายสี
อะไรระบายสี
ระบายสีจะมีอันนึงค่ะแล้วก็อันใหญ่
ไหนไหนจะดูอะไร
อันเล็ก
นี่นี่ดูโอ้มีของขายเยอะมากเลยเกี่ยวกับไดโนเสาร์ทั้งนั้นเลย
เอานี้ไหมเอาไหม
ทั้งหมดเลย
ไปเลือกมาดูหน่อยจ้ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ระบายสี
อ๋อมันจะออกเป็นสภาพไหนเนี่ยตัด
อยากได้
หืม
เอาไหนปะ
เอาไหน
ไปเลือกระบายสีปะ
เลือกเอาก็ได้นี่นี่มันมีหลายอันนะเนี่ย
เขาอยากไประบายสีเอง แล้วพี่ไหม
มันมีเยอะมาก โอ้นี่เป็นไข่ นี่นี่ตัดนี่ ตัดมาดูอันนี้ นี่ อันนี้ที่มันมีเสียงด้วยอ่ะ เอาอันนี้ไหม
ปี๊บปี๊บไหมเอาปี๊บปี๊บไหม
เออเอาปี๊บปี๊บไหมนี่ไงเนี่ย
เอาไหม
มีไม่เยอะด้วยมีหลายตัวด้วย
เอาไหม
เอาไหม เนี่ยเอาไหมครับ
เอาปะ
เอาอ่ะเอาอันนี้ไปก่อนเอาเอาอันนี้ไปเก็บอ่ะตัดเอาไหนเลือกเอาเลย
อันนี้ไปเก็บนะ อันนี้หกสิบมาเลย
อ่ะเออหยิบเอา อ่า
เอาไหนหยิบมาไปหยิบมา
หยิบเอาเอาไหนอันนึง เอาเอาอันนึงอ่ะเอาไหน เอาไหนนี่ไหม อ่ะอันนี้อ่ะ
อันนี้แม่เก็บนะ
อ่ะไป
เก็บนะ
ไป
อ่ะแม่เก็บ
ฮะ
อยากเสียอันเดียวอ่ะ
นี่เอาอันนี้
เหรียญเหรียญสอง
อันนั้นหนูระบายเป็นเหรอ ฮะหนูระบายได้เหรอ
อ่ะอันนี้ไปเก็บเอาไปเก็บอ่ะ
ตาอาตาเอาไปเก็บเอง ตาเอาไปไว้เองเอาไหม ไม่เอาเออไม่เอา
ต้องไปจ่ายตังค์
เอาไปเอาจ่ายตังค์อ่ะ
เอาไปให้พี่เขา
ให้พี่เขาเอาเก็บตังค์ โอเคแม่จ่ายตังค์ด้วย
จากเสียหกสิบบาทนะคะ
จากหกสิบบาทเป็นสองร้อยกว่าเลยครับเนี่ย
สองร้อยแปดสิบเออร้อยแปดสิบบาท
จะเสียหกสิบอยู่แล้ว
โอ้งงอ่ะถือสองถุงถือสองอันสองอันครับถือสองถุง
อันทอนยี่สิบบาทค่ะ
พอ พอไปถึงบ้านก็โยนทิ้งคราวนี้ ไปเร็ว bye bye ก่อน bye bye พี่เขาก่อนเร็ว
ไปกัน
bye bye ครับ
เมื่อกี้ยังกลัวอยู่เลย
<laughs> ไปโอ้โหเยอะเลยหอบกลับบ้าน มาโอเค bye bye ก่อน
ไม่ได้ก็ไม่ได้
สำหรับคลิปนี้น้อง Nitrous ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามน้อง Nitrous นะครับทุกช่องทางเลยครับผมโอเคบ๊ายบาย